ทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอูอู Channel ค่ะ วันนี้ค่ะเราได้ทำโพลไว้ตั้งแต่สามวันที่แล้วนะคะ ว่าเราจะรีวิวโมเมนต์ของใครนะคะ ซึ่งเราทำโพลไว้สองคู่ ship ไปนะคะ คือ yangyang renjun กับแจมเต็นนะคะ ซึ่งสรุปคือ yangyang renjun เป็นผู้ชนะนะคะ โอ้โห ตอนแรกคือในใจมันยังห้าสิบห้าสิบใช่ไหมทุกคนแบบเอาแล้วสงสัยแจมแจมเต็นคือน้องแจมินกับพี่เต็นน่าจะได้รีวิวแน่ๆสรุปคือ yangyang renjun ชนะ แม่ถามจริง โห อะไรจะขนาดนั้นแบบว่าน่าจะเป็นประมาณว่าสองคนนี้น่าจะแบบความสนิทกันอะเนาะก็เลยแบบว่านิดนึงอะไรอย่างนี้ มาค่ะทุกคนแล้ววันนี้เราจะรีวิวนะคะโมเมนต์ของ yangyang renjun นะคะ น้องหยางหยางกับน้องเหรินจิน ความที่เกิดสองพันทั้งคู่ เนาะก็เลยแบบว่าสนิทกันและความเป็นคน คนนึงเป็นคนจีน คนนึงจะเป็นคน น่าจะจีนเหมือนกันเนาะจีนเหมือนกันแต่ว่าความไปเติบโตที่เยอรมัน ใช่ปะทุกคนอย่างแรกอย่างอย่างเกิดคือเกิดเป็นคนจีนแต่ว่า อยู่ที่เยอรมัน อ่ะใครที่รู้ น้องอย่างอย่างก็ช่วยคอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะ บางทีข้อมูลเราที่ได้มาอาจจะแบบว่าบอกทุกคนไปอาจจะแบบว่าค้านมาได้นะทุกคนบางทีข้อมูลเราอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ ทุกคนมาค่ะเรามาคุยกันเฮ้ยแต่เห็นคลิปล่าสุดที่ว่าสองคนเนี้ยขับรถไป แบบตั้งแคมป์เนาะดูสิ เขาบอกเออเห็น ในบาง account นะคะเขาบอกว่าหยางหยางกับน้องเหรินจินอะ เป็นฝาแฝดอ่ะก็ดูหน้าก็น่าจะรู้ว่าคล้ายกันค่ะมาถ้าก็แบบว่า ไม่บอกก็รู้ว่าถ้าไม่ใช่เพื่อนกันก็คือแบบ นี่ฝาแฝดปะวะอะไรอย่างเงี้ยทุกคน อุ้ยมี fic ด้วยเหรอ เอาเพิ่งรู้มาขอดูหน่อยมีอะไรบ้าง โมมิน the Little Ghost โมมินเข้าใจว่าเป็นน้องเหรินจิน in Little Ghost โมมิน the Little Ghost Ghost ผี Little ผีน้อย อ่ะโอเค Be your holo Holocaust Holocaust เอาล่ะทุกคนถึงเวลาเราต้องไปอ่าน fic เรื่องนี้จริงๆนะคะ Foxy Love อืม Foxy Foxy หมาหมาป่าได้จิงจอกสิ จิงจอก in love จอกแห่งความรักเหรอ Your fit P C Ho เอิ่มถ้าใครเคยอ่านสีเรื่องนี้นะคะ ก็ก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วบอกว่าสนุก ไหม แล้วก็มันแบบว่าแนวแฟนตาซียังไง บางทีเราไปเจอปุ๊บแล้วบางทีก็อ่านแบบฮะอะไรเองนะคะทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ หรือจะเถียง ยังน่ะ โมเมนต์ที่อย่างเรื่องให้สิ่งที่อย่าง shipper ชงโอ้โห ความสูงดูแตกต่างก็รู้แล้วทุกคน ก็เพราะเอาเอาอย่างเริ่มแรงไหมเอาเลยเหรออย่างอย่างใจเย็นไม่เคยชิมเรือนี้มาก่อนแต่ตะกี้กระเด็นเข้าปากเอาอร่อยอะไรอะ ตอนนี้ฉันตื่นเต้นมากเลยไม่ใช่เพราะขับรถนะเพราะยือยู่กับนาย <gasps> ถ้าใครที่เป็น shipper อย่างเหลืองเนี่ยก็คือแบบว่า กรี๊ดได้ละทุกคน ต่อมาเอาละอย่างเหลืองก็ดีนะ อือหือ เราก็อยากจะอ้อนวอน เอส เอ็ม นะคะคือเอาวีกลับมาเหอะทุกคนเฮอเฮนเดอรี่ดูวันพีซไปแบบว่าจะจะถึงพันแล้วมั้ง ถึงแล้วด้วยซ้ำเออ อย่างอย่างคือแบบว่าแคปปิ้งกับน้องเหลินจิ้นนะคะส่วน เอ่อพี่คุณนี่เขาโปรเอ่อโปรดิวเซอร์เพลงเขาแต่งเพลงไปกี่เพลงแล้วก็ไม่รู้นะคะเฮเสือจิ้นนี่คือน้องนะฝึกร้องเพลงนะคะแล้วก็ดูแลน้องเบลล่าเอ่อลีออนกับลูอีนี่ก็คือน่าจะเป็นพี่คุณหรือไม่ก็อย่างๆแล้วก็เฮนเดอรี่อยู่นะคะเอาลูคัสกลับมานะจ๊ะแล้วเอาวินวินพี่วินวินกลับมานะแล้วเอาพี่เป็นจากกลับมาจากเซี่ยงไฮ้สักทีเนาะเออเอากลับมาเถอะอะไรเงี้ยเอาวินวินกลับมา come นะจ๊ะ come back เออวีไว้เท่าไหร่เอ็กโซโซโล่พี่หมิ่นมายัง เห็นพูดตั้งนานแล้วนี่ไม่เห็นมาสักทีเออ เอาเลยเอาขั้นตาไปข้าง อย่าง วัดคืออะไร ขอดูหน่อย อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้ มันขนาดนี้มันขนาดนี้เลยเหรออย่างอย่างแม่มูมินเรียกสินสอดมาเลยเราจะขายบ้านขายรถไปขอโอ้โห แม่ดูสายตาก่อน เอา โอ้ สายตาอย่างอย่างใจเย็นนะจ๊ะอันนี้ อ๋อฝากฟิตฝากใจด้วยนะคะอ่ะลองเว ลองเวรู นายเหมือนคริสมากจนฉันเข้าใจว่านายคือคริสแต่เขาตายไปแล้ว เรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรนะคะก็ช่วยคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรทำไมคำนิยายเขาบอกว่านายเหมือนเหมือนคริสมากแต่คริสตายไปแล้วอ๋อน่าไอคนนึงต้องหน้าขายคริสใช่ไหม หรือยังไงอ่ะแล้วเขาจะ นางฟ้าไห่ตี้เหลาไม่เกินจริง ฟ้าไห่ตี้เหลา อะไรเอ่ย เมนู signature ของเหลินจิ้นและอย่างอย่างหม้อไฟเหรอ พวกเรากินบ่อยมากเลยนะนี้ กินทุกวันกินทุกสัปดาห์อยากกินทุกวันเลยนะนางฟ้าให้ที่เราจริงๆจะกินทุกวันเลยเหรอ โอ้ยเป็นเรานี่คืออาทิตย์นึงคือสามวันก็พอแล้วนะเออ เดือนนึงก็กินสองครั้ง อ๋อเขาบอกว่าดีทุกเรื่องความจริง ฟิกอย่างเหลินดีๆสนุกมีเยอะเรามาสมัครฟิกดีๆกันเถอะเอาละครับเราได้ค้นพบกันแล้วเดี๋ยวน่าจะเป็นคลิปหน้าเราจะไปดูเรื่องนี้กันนะฮะ โอ้โหโอ้ เคาะลงอย่างเริ่ม <laughs> เนี่ยเนี่ยอันนี้เราทำโพลไว้เอออย่างเรื่องชนะคือแบบเฮ้ย ตอนแรกก็คือเสมอกันทั้งคู่อยู่นะพอเราทิ้งไปเราไม่ได้เข้าทวิตเตอร์ในวันนั้นพอเข้ามาอีกทีตอนกลางคืนใช่ป่ะ อย่างเลื่อนนำงงมาก โอ้โห สุดๆอ๋อนี่ฟิกนี่ฟิกอ๋ออยู่ฟิตอยู่ฟิตอะไรอะ เราจะไม่ควรต่อไปเลยใช่ไหมทุกคนโอเคคนที่ไม่ต้องพยายามคนที่ได้จับมือเธอตลอดตอนปิด ปิดบล็อก อ๋อ เขียนในคลิปแล้วทุกคนเห็นในคลิปแล้ว ต่อมานี่แฟนหรือแฟนคะอ่าอุ้ย ไม่บอกก็ต้องรู้นะฮะถึงเวลาแล้วสินะที่ shipper อวดได้แล้วอย่างเริ่มมีคนเห็นคู่แล้วมีลูกคู่โคตรน่ารักแถมเป็นชีวิตคู่อีก อ๋อรูปนี้ ยื่นซองขาวไปเราออกจากกับ shipper ไปเป็นแฟนกันเลยไปเมื่อยูทูบจะมีโมเมนต์ไม่รู้คลิปเป็นทำไมจะเลยอะไรคุยชง อะไรผู้ชันแรงมากออกเขาแบบนี้แม่มูเก็บค่าสินสอดขึ้นมาทำไง อืม อันนี้อะไรเอ่ย โหแสดงว่าก็คืออย่างเล่นนี่คือแบบ โมเมนต์ก็เยอะนะคะแต่ว่าถึงจะโมเมนต์แบบว่าอาจจะน้อยแต่คือมาทีก็คือแบบว่า shipper นี่ภูมิใจมากไปเรียกค่าสินสอดนะคะมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถแล้วล่าสุดนะคะเออเราลองถาม shipper อย่างเลื่อนทุกคนด้วยนะคะว่า อ่ามีโมเมนต์ไหนอีกที่ shipper ดูแล้วเห็นแล้วคือแบบว่าใจฟูจะไปเรียกค่าสินสอดจากหย่านะคะเท่าไหร่อ่าอยากเท่าไหร่ดีนะคะลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะทุกคนเราพร้อมอ่านอยู่แล้วนะคะเราอ่านเสมอคอมเมนต์ติชมกันมาได้ค่ะเราจะพร้อม แก้ไขปรับปรุงได้เต็มที่นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย